สวัสดีค่ะสวนทิวหนองหวายรายงานโตจ้า พบพอกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ถ่ายตอนเย็นๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกแล้ว บางเทื่อก็ถ่ายช่วงเช้าเนาะค่ะ ไปค่ะมื้อนี้ รับออเดอร์ลูกค้า เจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่ล่ะค่ะ ไปตัดผักให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นอยู่ในบ้านเนาะค่ะ ผักปลอดสารพิษที่สวนทิวหนองหวายเหมือนเดิมค่ะไปเบิงปลาผักปลาตัวปลาแต่งของเฮาคือเก่าล่ะจ้า ได้น้อยๆแต่ว่าก็ได้เด้ค่ะ กินผักที่สวนทิวหนองหวายไม่ต้องห่วงนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง พุ้นละค่ะ พาไปเบิงบ้านผักอยู่สวนข้างล่างคือเก่าค่ะ ไปเบิงคะน้าค่ะ ผักคะน้าผักคะน้าหยังผักคะน้าเห็ดหอมเด้อค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่แม่บ้านเอามาผัด แซ่บแซ่บบ่แม่นโม้เด้ค่ะ หวานจ้วยจ้วย อยากให้พี่อยากให้น้องกินนำกันเด้ไปค่ะ ลุยเลยค่ะบรรยากาศบรรยากาศค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมากินตำแตงก่อนค่ะ มักแตงเป็นหน่วยแล้วแต่ว่าบ่พอทันทันได้ขายดอกจ้า สิเก็บไปตำเนาะค่ะเนาะ เหลือกินพุ่นละจ้าสโลแกนของเรา เหลือกินก็จังขายพุ่นนะค่ะ พี่น้องเอ้ยดอกดกคักดกแน่แต่ว่าเป็นดอกตัวผู้เนาะ ดอกตัวเมียบ่ค่อยหลายแต่ก็ว่าเป็นหยังค่ะ <laughs> เราเก็บกินได้เหมือนเดิมจ้า เดี๋ยวเก็บแตงก่อนสิไปเก็บผักให้พี่น้องเพิ่น นี่ค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ้าได้ตำอยู่ด้วยค่ะเนี่ยเห็นปะค่ะ แตงที่สวนทิวหนองหวายของเรานะคะ เดี๋ยวเก็บต่อไปค่ะนี่มากินตำแตงน้ำกันเด้อจ้า ว้าวยางพานนี่ค่ะ สะระแหน่พ่อใหญ่เรา ขออนุญาตเอื้อนพ่อใหญ่เนาะค่ะพูน่ะ กำลังงานค่ะพี่น้องกำลังงาม เอา เดินต่อไปจ้าสวนของเฮา เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เราก็เอาเฟียงมาคุ้มเกือบหมดละค่ะ มื้อเช้านี่ก็ห่อไป โปกไว้สวนค่ะเทิงจ้า พูน่ะพี่น้องเพิ่นไล่งัวเข้าบ้านค่ะ เสียงงัวตึ้งตั้งตึ้งตั้งพระอาทิตย์ตกดิน ไปค่ะ ย่างไปเก็บผักนำกันคือเก่าเนาะ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศอยู่สวนข้างล่างนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวนี้พ่อบ้านเราหมองข้างๆนะคะพ่อใหญ่เราก็ เป็นนานผักชีจีนเนาะค่ะนี่เนาะ ผักชีจีนมืดบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ตะเวนพบค่ำแล้วเนาะ ตะวันค่ำลง เอาอีกแล้วเสียงเพลงมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้กับแปลงผักชีจีนค่ะ พ่อใหญ่หวานผักชีจีนไว้ ส่วนสามหนานที่เหลียวเห็นอยู่นี่ก็คือคะน้าเห็ดหอมค่ะ หนานนี่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้ค่ะ หนานนี่ยังตัดบ่ได้เด้พี่น้อง พื้นที่หม่องใดว่างพ่อใหญ่เราก็สิก้นหนานไว้เลยล่ะค่ะ ปลูกบำรุงดินพร้อม ดูแลรักษาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บ่ทันได้พอเก็บดอกค่ะอันนี้ พี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่ นี่เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังเขาคือเอิ้นคะน้าเห็ดหอม แม่บ้านก็เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกล่ะค่ะนี่ เพิ่งจะปลูกนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ มันสิมียอด ยอดน้อยๆคือจังดอกไม้นี่นะคะ โผล่ขึ้นมารอหม่องใบของมันเนาะ ใบก็หวานหวานเด้อค่ะพี่น้อง บุ้ยว้าวว้าวว้าวแต่สะอ่อนคือหยังนี่เด้อค่ะ เบิ่งแล้วก็มีความสุขคือหยังจ้า ส่วนหม่องนี้พ่อใหญ่เลากะหว่านผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวไว้ นี่ค่ะ ตรงนั้นกะชีจีน อีกสองหนานพูนกะชีลาวค่ะ สลับกันไปประมาณนี้ล่ะจ้า ข้าวโพด แต่ว่าหม่องนี้ข้าวโพดสิบ่งามปานใดดอกค่ะ แมงมันลงเนาะ ก็สิพอได้กินฝักพอได้ต้มเนาะค่ะ บ้านของกบ กบน้อยเป็นจั่งใดเนาะ บ่ทันได้มาถามข่าวปานใดค่ะ กบน้อยของเฮาพุ่น บ้านผัก สะแล่นก็ขาดเกือบสิหมดแล้วล่ะค่ะ ลมตีเนาะ ลม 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 คือหยังนี่เด้อค่ะ เลยพายางไปเบิ่ง แล้วก็เก็บพร้อม เอาไปส่งออเดอร์คุณลูกค้า มื้อนี้ก็ได้อยู่ดอกแปดบาท ถ้าเอาเข้าไปขายก็มันก็บ่คู่กันค่ะ แต่ว่า <laughs> บางเทื่อมันก็บ่ทันได้มีเวลาปานใด ผู้ใดสั่งเราก็เอาไปขายก่อนเนาะค่ะ มีเวลาก็ฟ้าวตัดไปขายเลยจ้ะ ล่ะค่ะ ขอนำเสนอค่ะ ขอโปรโมทนะคะ คะน้าเห็ดหอมอยู่ที่สวนทิวหนองหวายพุ่นนะคะ บางส่วนกะ ผู้ใดสั่งก็เอาไปให้เนาะค่ะ มื้อเช้านี่ก็เอาไปผัด นี่แหละค่ะ พุ่นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันสิเป็นแบบ เหมือนกับเป็นไอ้ช่อมันออกมาจั่งซี้นะคะ บัดที่นี่ลำต้นก็อวบๆอ้วนๆเด้อค่ะ ลำต้นก็อ้วนๆ ผัดแล้วหวานหวานเด้อค่ะ บ่อยากเว้า คลิปใดคลิปใดแม่บ้านกะมีแต่บ่อยากเว้าเนาะค่ะ มันแซ่บอีหลีค่ะ สวนกวางตุ้งของเฮาพุ่นนะคะ พ่อใหญ่เลากะหว่านไว้ใหม่แล้วค่ะ เวลาสิไปขายก็หลกเลยเลยค่ะ ถอนออกเลยค่ะ ก็คือถอนออกแล้วก็ให้มันในต้น เพราะว่าเฮาบ่ได้แปะค่ะ ก็คือหว่านเอา หว่านห่างๆ ส่วนหม่องทางพุ่นกับปลาบักไอ้บักเขือค่ะ บักเขือ อุโมงค์ผักของเรา นี่แหละค่ะ ความสุขกระสางได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เก็บผักก่อนค่ะ นี่แหละจ้า พร้อมที่จะนำส่งลูกค้านะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วมีคะน้าผักชีลาวแล้วก็กวางตุ้งค่ะ กำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็ธรรมดาละจ้า ก็ต้องเฮ็ดกำใหญ่จักหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้ฤดูหนาวผักกระถือนะจ้า เอาเดี๋ยวจังใดก็นำส่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะจังใดคลิปนี้แม่บ้านกะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้สวนน้อยๆสวนทิวหนองหวายหมองนี้แน่เด้อค่ะ เอาผักไปส่งลูกค้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะถ่ายบรรยากาศในรอบสวนให้พี่น้องเบิง สองเถาซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ